สวัสดีครับร้านA-SOUND SHOP นะครับวันนี้เห็นแบบนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับสินค้าขายดีครับผมก็หนีไม่พ้นกับจอ Android ที่เป็นตรงรุ่นนะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้งใน Mu-X 2021 นะครับผมก็มาตัวนี้ก็มาพร้อมกล้องรอบคันเช่นเดิมครับผม นี่จะมีกล้องหน้านะครับ1ตัวนะครับกล้องหน้า1ตัว กล้องข้างนะครับที่กระจกซ้ายขวานะครับ แล้วก็มี กล้องหลังนะครับอีก1ตัวครับก็ทั้งหมด4ตัวนะครับกล้องรอบคันตัวนี้แถมกล้องมากับจอนะครับผม มาดูภายในครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผม อันนี้จะเป็นของเดิมนะครับ นี่เป็นของเดิมลูกค้าก็ติดตั้งเรียบร้อย คุณภาพเสียงบอกได้เลยว่า เสียงดีมากครับตัวนี้เป็น AS นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว RAM 3 ROM 32 แต่ว่าเป็น CPU Core 8 นะครับ CPU Core 8 นี่แรงกว่า Core 4 เยอะมากครับเพราะ CPU 2 ตัวครับแรง แล้วก็ ฟังก์ชันก็คือใส่ซิมได้ครับ USB ทั้งหมด 3 ตัวนะครับใส่ซิมได้ USB 3 เส้นนะครับสำหรับตัว Core 8 นะครับจะไม่เหมือนกันกับ Core 4 นะ 332 ครับ Core 8 หน้าจอ QLED นะครับผม หน้าจอเป็นกระจก IPS ความละเอียดอยู่ที่ 1280x720 มาพร้อมระบบเสียง DSP นะครับผม นี่ ระบบเสียง DSP นะครับตัวนี้ ปรับย่านความถี่ปรับควบคุมโทนคุมซับบูทเฟสได้เลยครับมีตัวเปิดปิดตั้งหากนะครับผม นี่สามารถปรับแต่งเพิ่มตรงนี้ได้อีกนะครับไม่ได้ว่าปรับแค่ตรงนี้เหมือนกับตัว DSP รุ่นเล็กครับนี่เป็น DSP รุ่นใหญ่นะครับผม มาพร้อมฟังก์ชันกล้องรอบคันครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ถอยปั๊บก็จะโชว์มาแบบนี้เลยนะครับหรือเราจะกดดูเป็นตัว 3D ก็ได้ครับปรับเล่นที่หน้าจอเลยนะครับผม สามารถปรับที่หน้าจอได้เลยนะครับไม่เหมือนกับตัวกล้องรอบคันแบบสมัยก่อนนะครับที่จะต้องมาปรับที่รีโมทนะครับ ผมเคยแจ้งหลายรอบแล้วนะครับตัวนี้ นี่ติดตั้งลงใน Mu-X นะครับรถเปลี่ยนได้สีเปลี่ยนได้นะครับผม มาพร้อมฟังก์ชันกล้องบันทึกรอบคันนะครับผมนี่บันทึกอยู่นะครับเห็นไหม ดูย้อนหลังนะครับ ตอนนี้เราเข้าเกียร์ถอยอยู่ปึ๊บขออนุญาตกดก่อน นี่เป็นไฟล์บันทึกรอบคันนะครับนี่ก็บันทึกทั้งหมด4ด้านเลยหน้าหลัง ซ้ายขวานะครับนี่บันทึกก็ดูย้อนหลังได้เวลาเราจะถอดออกไปใช้งานไปลง YouTube หรือว่าไปลง Facebook ก็ถอดนี้ไปเสียบคอมแล้วก็ลงได้เลยนะครับผม นี่เป็นบันทึกรอบคันนะครับ เวลากล้องหน้าช่วยจอดนะครับกดปุ๊บ นี่โชว์มารูปด้านหน้าเลยนะครับ ก็ช่วยจอดเหมือนเดิมกดจะเป็นกดเป็นแบบนี้ก็ได้ครับกดเป็น 3D ก็ได้เห็นภาพรอบคันเลยนะครับ นี่หรือจะให้ส่องด้านไหนมุมไหนครับกดได้เลยกดที่หน้าจอนะครับ กดที่หน้าจอได้เลยตัวนี้เล่นง่ายครับ สินค้าเหมือนเดิมครับรับประกัน1ปีนะครับเหมือนเดิมแล้วก็มีฟังก์ชันไฟเลี้ยวนะครับฟังก์ชันไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวขวาจะโชว์มารูปมุมขวาเวลาขับรถไปก็จะโชว์มารูปมุมเล็กแต่เราจะไม่ให้โชว์ก็ตั้งได้เหมือนกันครับ มุมซ้ายนะครับ ขวา หรือจะดู ซ้ายขวาเลยก็ได้ครับเปิดไฟพาหมากก็จะโชว์มาด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับผม นี่ก็ ระบบ สวยงามเสถียรครับตัวนี้กลางคืนก็เปิดไฟครับจะมีไฟติดด้านข้างไฟด้านข้างรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับจะอีกรุ่นเล็กจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่รุ่นนี้เปลี่ยนได้แล้วนี่ครับ เปลี่ยนได้จะเอาสีอะไรนะครับหรือจะให้มันวนไปก็ได้ครับตัวนี้เห็นไหมครับ ไฟด้านข้างเปลี่ยนได้ ก็คำสั่งเสียง นำทางไปเดอะมอลล์โคราช
กำลังนำทางไปยังเดอะมอลล์
ก็ไม่ถือว่าช้านะครับขนาดแรม3นะยังเร็วขนาดนี้นะครับ นี่ใช้คำสั่งเสียงครับนำทาง อันนี้ก็ติดตั้งใน Mu-X ป้ายแดงเลย2021เลยนะครับผม นี่ก็เป็นระบบนำทางแบบอันนี้เป็นแบบออนไลน์นะครับแล้วก็แบบออฟไลน์เราก็มีนะครับนี่แถมให้นะครับออฟไลน์ นี่ครับนี่เป็นแบบออฟไลน์ ออฟไลน์ก็คือไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับลูกค้าไม่ต้องปล่อยอินเทอร์เน็ตเข้าไปไม่ต้องใส่ซิมไม่ต้องอะไรก็สามารถนำทางได้เหมือนกันตัวนี้ ก็จะเป็นตัว iGO เลยครับตัวนี้ซื้อให้นะครับ ไปหาโหลดไม่มีนะครับผมไปหาโหลดไม่มีแน่นอนตัวนี้ ต้องซื้อมาลงนะครับ โหลดจะไม่สามารถใช้งานได้ครับไม่ใช่ภาษาไทยครับแต่นี่เป็นภาษาไทยหมดแล้วครับ รถก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน รูปตัวนำทางนะครับสมมุติเราดูแผนที่เป็นแบบ 3D นะครับตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับสวยงาม เราไปดู YouTube Netflix ก็มีให้เหมือนเดิมครับ Netflix ตัวนี้ก็ใส่ password ใส่อีเมลเราเข้าไปก็สามารถดูได้เลยนะครับ นี่ Netflix อย่างอื่นก็แอปอื่นก็มีลงให้มีทีวีออนไลน์อะไรปกติครบหมดครับดูทีวีออนไลน์ก่อน นี่ก็เป็นทีวีออนไลน์ก็เหมือนเดิมก็ดูได้เลยนะครับตัวนี้ ช่อง3นี่เป็นโฆษณาสักครู่ นี่ก็จะเป็นช่อง3เป็นทีวีออนไลน์ ขายดีครับตัวนี้มันมาไม่แพงนะครับชุดหนึ่งแค่10,000 กว่าบาทแล้วก็มาพร้อมกล้องรอบคันแบบนี้ฟังก์ชันการใช้งานแบบนี้นะครับ ดูเล่น YouTube กันหน่อย ปรับดูภาพดูความละเอียดของจอภาพนะครับ QLED นะครับ โคตรชัดครับบอกเลย เสียงก็โคตรดี ปิดหน้าจอได้ ปิดหน้าจอขนาดเล่นได้ เล่น2หน้าจอได้ แจ่มจบอีกหนึ่งตัวครับผมอีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้ครับเล่น2หน้าจออะไรได้สบายครับตัวนี้ ลื่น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 
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. Daylight, daylight, sun is shining. Late night, the moon is
ดูความชัดของจอภาพ ก็ตัวคอ8ตัวนี้ของ S จะมี ฟิล์มกันรอยให้2ชั้นนะครับมีระบบบลูทูธแล้วก็มีตัว Apple CarPlay CarLink ให้เหมือนกันครับตัวนี้ก็สามารถลิงก์กับโทรศัพท์ขึ้นมาหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็มี AUX ฟังก์ชันบลูทูธต่อจอเพดานนะครับ Play Store โหลดแอปต่างๆมีจุ๊บนะครับ ก็อย่างอื่นก็ลูกค้าสามารถโหลดเพิ่มได้ครับยกเว้น Facebook กับ LINE เราไม่แนะนำให้โหลดนะครับตัวนั้นจะกินพื้นที่และตัวเครื่องเกิดความเสียหายได้เพราะว่ามันใช้ความจุเยอะมากครับจะไม่เหมือนกับโทรศัพท์เรานะครับตัวนั้น ถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับแต่ว่าอนาคตมันจะช้ามันจะอืดครับ โอเคนะครับก็ส่งงานนะครับผมสวยงามนี่ก็เป็น Mu-X นะครับผมป้ายแดงเลย มีติดกับทุกวันครับเมื่อวานติดรุ่นอะไรเนาะเมื่อวานติด Ford นะครับเมื่อวานติด Ford นะครับ วันนี้ก็เป็น Mu-X นะครับ เป็นไงครับภาพ3มิติครับ ตัวมุมกล้องก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้อย่างที่ผมบอกนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอย โอเคครับสวยงามก็ ส่งงานอีกหนึ่งคันครับผม นี่ก็เป็น Mu-X นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมทั้งใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับผมตอนนี้ก็ลงงาน 3 ที่เลยนะครับผม ก็เพจหลักเราก็จะเป็นร้าน A-SOUND SHOP อะไรซิ่งอะไรเทพโคราชนะครับเพจหลักของเรานะครับ ก็เพจใหญ่ ก็มีอะไรก็ทักมาที่นั่นเลยครับสอบถามสินค้าตัดสินค้านะครับผม โอเค วันนี้ก็รีวิวตอนนี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ